สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่สนามหลวงนะครับ ที่กรุงเทพนะ นี่ วันนี้ผมมางานนี้นะครับ ชื่องานว่า KAWS Holiday นะครับ คือเขาก็จะเป็นศิลปินที่แบบโด่งดังมาก แล้วเขาก็จะมีเหมือน sculpture นะครับ ก็คือเหมือนเป็นรูปประติมากรรม หรือว่าเป็นลูกโป่งอะไรเงี้ย เออ คือเขาอะแสดงงานหลาย ๆ ประเทศเลยนะ หลาย ๆ ประเทศ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ นี่ อยู่ที่สนามหลวงนะครับ นี่ ณ ตอนนี้นะ ผมไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นไหมอะเออ แต่ถ้าเห็นด้วยตาเปล่าก็จะเห็นแบบ จะมีประติมากรรมอันนึงที่แบบใหญ่ๆอะคือรูปคล้ายๆมิกกี้เมาส์นะ แต่เป็นมิกกี้เมาส์ที่เป็นหัวกะโหลกอะเออ ศิลปินคนนี้ดังมากเลยนะ ผมมาช่วงเวลาเย็นๆนะ ก็คือไม่ร้อนมากนะครับ คือวันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างครึมๆนะ เออ ไม่มีแดดเลยอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าเออโอเคดีนะ ที่แบบมาช่วงนี้นะครับ รู้สึกว่าไม่ร้อนอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมให้ดูข้างหน้านะ อันนี้เป็นทางเข้านะครับ KAWS Holiday Thailand นะครับ นี่
ขออนุญาตตรวจอาวุธหน่อยครับ
ได้ครับ
ในกระเป๋ามีโดรนไหมเอ่ย
ไม่มีครับ
เชิญครับเชิญ
ครับขอบคุณครับ คือ คือเขาก็จะถามว่ามีโดรนป่ะนะ เออ คือเขาไม่ให้โดรนบินโดรนที่นี่นะครับ แต่ของผมอะไม่มีโดรนนะ เออ ก็เลยเข้ามาสวยๆ <laughs> นี่นะครับ เข้ามาข้างในก็จะมีป้ายแบบนี้นะ คือเขาก็จะบอกว่ามีโซนอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ คือจริงๆหลักๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ส่วนใหญ่มันก็จะมีโซนประติมากรรม แล้วก็โซน shop แล้วก็มีโซนคาเฟ่อะไรเงี้ยครับ มีกิจกรรมอะไรบ้าง มีเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยครับ เขาก็จะบอกมานะครับ คนเยอะไหมก็ไม่เยอะนะ กำลังดีนะครับ คือไม่เยอะจนเกินไปนะครับ นี่ นี่นะครับ ถึงแล้วนะ ประติมากรรมนะครับ KAWS Holiday นะเวอร์ชั่นประเทศไทยนะครับ สวยมาก คนตรงนี้เขาค่อนข้างเยอะนะ ส่วนใหญ่เขาก็จะมาถ่ายรูปกันนะ เออ คือศิลปินคนเนี้ยเขาแสดงงานสถานที่ดังๆของแต่ละประเทศเลยนะ เท่าที่ผมเห็นนะครับ จริงๆแล้วผมไม่ใช่ไม่ได้ตามเขาขนาดนั้นนะ เออ แต่พอดีเขามาจัดที่ไทยเนาะ ผมก็เลยคุยกับเพื่อนไว้ว่าจะมานะครับ แต่พอดีเพื่อนป่วยก็เลยไม่ได้มานะ นี่นะครับ สวยดีนะ เออ พอมาดูใกล้ๆมันก็เหมือนเป็นอารมณ์ลูกโป่งนะ เหมือนครั้งที่แล้วที่ผมได้ไปงาน Cry Baby นะ เออเขาก็เหมือนใช้เป็นเหมือนเขาเรียกยังไงเดียเป็นบอลลูนหรือเปล่า เออ เป็นบอลลูนเป่าลมนะครับ เออ มันคือมันไม่ใช่แบบประติมากรรมที่เป็นไวนิลหรือว่าเป็นแบบหนักๆนะ เออ พอมาดูใกล้ๆอ๋อมันก็มันก็คือแบบเหมือนที่เป่าลมนะ เออ แต่มันแสดงงานอยู่ที่หน้าวัดพระแก้วนะครับ เขาก็เลยเหมือนมีความแบบสุดอะเออ คือฉากหลังนี่คือสวยมากเลยนะ ฉากหลังนี่คือวัดพระแก้วเลยนะ แต่ผมรู้สึกว่าถ่ายรูปถ่ายแบบไกลๆสวยกว่านะ ใกล้ๆมันจะเห็นประติมากรรมใหญ่ก็จริงอะแต่ข้างหลังอะ background ก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็บรรยากาศก็ชิลๆดีนะครับ ถามว่าคนเยอะไหมก็กลางๆนะ เออ คือไม่เยอะไม่น้อยอะไรประมาณเนี้ย แต่เนี่ยสวยมากเลย ที่ผมชอบจริงๆแล้ว จริงๆแล้วไม่ใช่ประติมากรรมนะ ผมชอบ วัดพระแก้วนะครับ <laughs> พื้นหลังสวยมาก นี่นะครับ นี่ คืออากาศไม่ร้อนด้วยวันนี้นะ เพราะว่าด้วยการที่ท้องฟ้าไม่เปิดนะ คือผมชอบอากาศแบบนี้นะที่เมืองไทย <laughs> คือถ้ามันร้อนมากผมก็จะทรมานนะ อันนี้ผมจะเดินไปที่ช็อปแล้วก็คาเฟ่นะ จะไปดูว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ย แต่ผมได้ยินมาจากเพื่อนนะ เพื่อนบอกว่าราคาค่อนข้างแพงมากเลย <laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ เออ นี่นะครับ ประติมากรรมนะ ผมอยากให้จัดบ่อยๆนะ เอาจริงๆแล้วอะผมชอบเดี๋ยว เดี๋ยวนี้งานศิลปะคือแบบเป็นเป็นสาย surreal นะ sur แบบ pop surreal อะไรเงี้ย ผมชอบมากเลยนะสไตล์เนี้ย เออ ผมอยากให้จัดออกมาบ่อยๆนะครับ นี่มันจะดูเหมือนมี art toy อยู่ กลางสนามหลวงนะ เออ เนี่ย เหมือนเป็น art toy เลยอะ art toy กลางสนามหลวงแล้วข้างหลัง background ก็จะเป็นวัดพระแก้วนะ ชอบมาก ให้ดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่งนะ เออ คือที่ผมสังเกตแล้วอะส่วนใหญ่ คนต่างชาติก็เยอะนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนคนจีนอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนมาเที่ยววัดพระแก้วเนาะเขาก็เดินมาตรงนี้นะ เออ คือคนไทยเยอะไหมก็เยอะนะ ผมก็คิดว่าศิลปินก็มีแฟนคลับของเขานะ เออ เห็นบางคนเขาก็ใส่เสื้อเป็นลายแบบตัวน้องตัวนี้เลยนะ <laughs> น้อง KAWS นะครับ เออ คือจริงๆมันก็ดูเหมือนคล้ายๆมิกกี้เมาส์นะ มิกกี้เมาส์ที่เป็นหัวกะโหลกอ่ะ เออ คือตัวถุงมือ ตัวเท้า ดีไซน์ต่างๆอ่ะ เออ มันคล้ายๆมิกกี้เมาส์นะครับ นี่นะ เออ ตัวถุงมือถุงมืออ่ะมันมีความเป็นมิกกี้เมาส์นะ เออ ถ้าตัดหัวออกอ่ะ เออ มันจะดูมีความแบบเหมือนมิกกี้เมาส์เลยอ่ะ แต่ตรงหัวก็มีมีเป็นความแบบดีไซน์นะ เออ ตรงข้างๆหัวที่เป็นแบบหัวกะโหลกอ่ะ ก็คือประติมากรรมตัวนี้ก็จะมีตัว ตัวเด็กด้วยนะ เนี่ย ที่นั่งตักอยู่นะ ผมไม่แน่ใจเรื่องราวนะครับ ว่าเป็นยังไง แต่คือตัวเนี้ยก็คือ จะมีเป็นตัวแบบ น่าจะเป็นพ่อแม่มั้ง แล้วก็มีน้องนะครับ นั่งนั่งตักอยู่แล้วสองสองตัวนี้เขาก็จะโอบ ตัวพระจันทร์นะครับ เป็นพระจันทร์ทั้งลูกเลยอะไรเงี้ย เออ อยู่ที่มืออะไรเงี้ยนะ คือผมได้ยินมาว่าตอนกลางคืนสามารถมาถ่ายรูปได้นะ เออ ตอนกลางคืนน่าจะสวยนะครับ ผมคิดว่าคือตัวพระจันทร์น่ะมันจะมีความแบบ ฉายแสงนิดนึงอ่ะ เออ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินออกไปข้างนอกนะครับ ข้างนอกตัวงานนะครับ คือตัวโซนคาเฟ่กับตัวช็อปอ่ะ มันจะอยู่ข้างๆนะครับ มันไม่ได้อยู่ในตัวงานนะ เออ เดี๋ยวผมก็กำลังจะเดินไปนะ คือดูจากตาม map นะครับ ผมก็ยังไม่เคยไปหรอก แล้วเดี๋ยวไปดูนะครับ ว่าเขามีขายอะไรบ้างอะไรเงี้ย เอาจริงๆนะ สนามหลวงผมไม่ได้มานานมากแล้วอะคือเมื่อก่อนอะผมเรียนแถวๆนี้นะ คือมหาลัยศิลปากรอะคืออยู่ตรงนี้นะครับ ผมจบศิลปากรนะ แต่คือไม่ได้กลับมาแบบเป็นสิบปีอะแต่รอบนี้ได้กลับมาแล้วก็ได้มาเดินสนามหลวงก็รู้สึกว่าเออมันเขาทำดีมากเลยนะ ทางเดินอะไรเงี้ย มันมีความแบบโล่งๆสะอาดสะอ้านนะครับ คือไม่เหมือนสมัยก่อนนะเออตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าดีนะ แบบเหมาะกับการมาจ็อกกิ้งอะไรเงี้ยครับ เออ นี่นะครับ เดินข้ามถนนมาฝั่งธรรมศาสตร์นะครับ มหาลัยธรรมศาสตร์นะ เราก็จะเห็นป้ายสีฟ้าๆแบบนี้นะ KAWS Holiday Thailand นะครับ นี่นะ คือเขาจัดวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เดือนพฤษภา จัดประมาณแบบ สิบ กว่าวันเท่านั้นเอง ประมาณแบบประมาณใน สิบสอง วันอะไรเงี้ยครับ ก็ป้ายอยู่ตรงนี้เลยนะ อันนี้ก็คือจะเป็นโซนคาเฟ่กับโซนช็อปนะครับสำหรับคนที่อยากซื้อของเป็นที่ระลึกหรืออะไรอย่างเงี้ย คนที่ติดตามศิลปินท่านนี้นะครับ ก็สามารถมาตรงนี้ได้นะ เออเขาก็จะแบบมีเป็นช็อปที่แบบแยกตัวออกมาจากตัวงานนะครับ คือเขาจะไม่ปนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะครับ นี่ KAWS Holiday Thailand Pop Up Shop นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับ ก็ข้างในก็ธรรมดานะ ไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมากแต่ของกินของเขาก็มีความเป็นดีไซน์นะ เออ นี่ ผมอาจจะไม่ได้กินนะ เพราะผมกินข้าวมาแล้ว พนักงานเยอะมาก นี่คือตัวช็อปนะครับ ตัวช็อปเขาก็จะเป็นเหมือน pop-up แบบนี้นะ เออ คือมันไม่ได้เป็นช็อปแบบว่าเป็นห้องข้างในนะครับ คือคือเราก็สามารถสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยอะไรเงี้ยเขาก็จะมีพนักงานแบบช่วยดูให้นะว่าเราอยากได้อะไรอะไรเงี้ย คืออยู่ข้างๆกับคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ นี่ตึกนี้เลยนะ ก็เราก็จะเห็นเป็นเหมือนแบบเป็นชุดอะไรเงี้ย เขาก็จะเหมือนแบบขายเสื้อยืด แล้วก็จะมีตัวเชิ้ตด้วยอะไรเงี้ย เป็นของที่ระลึกนะครับ มันก็มีแบบขายหมดไปแล้วด้วยนะ เออ ก็จะเหลือแบบยาดมกับยาอมตาตะขาบห้าตัวนะ แต่เขาก็มีดีไซน์ดีนะครับ เนี่ย แก้วก็หมดไปแล้วอะไรเงี้ย เออ เสื้อยืดก็หมดแล้วนะครับ โห ผมว่าอยากได้ตัวนี้นะ <laughs> Summer Shirt นะครับ คือมันดูมีความนิ่มๆอยู่นะ แต่ดูราคาดิ <laughs> สี่พันหกร้อยห้าสิบ นะครับ แพงมากเลยอ่ะ ผมอาจจะไม่ได้จัดนะ เออ นี่ ถ้าจัดได้จริงๆก็อาจจะเป็นเสื้อยืดนะ แต่เสื้อยืดก็แพงอยู่ดีอ่ะ เสื้อยืดประมาณแบบ สามพัน นะครับ เอาจริงถ้าผมติดตามศิลปินท่านนี้นะครับ ผมก็อาจจะซื้อนะ เออ แต่ผมอ่ะเป็นด้อมของ Crybaby นะครับ <laughs> ผมตาม Crybaby อยู่คนเดียวนะตอนนี้ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ซื้ออะไรนะ แต่ก็เอามาให้ดูชมบรรยากาศนะ ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ก็เป็นประมาณนี้นะ ส่วนตัวงานนะ เออ ที่เขามาจัดที่ประเทศไทยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการชมงาน KAWS Holiday นะครับ ที่ประเทศไทยนะ ก็ สำหรับคนที่อยากมานะ แล้วก็กังวลเรื่องที่จอดรถอะโซนหลังของสนามหลวงนะครับเขาจะมีเป็นโซนนี้นะ คือเป็นที่จอดรถเลยนะเออ เข้าฟรีนะครับ ผมก็รู้สึกว่าดีนะ สนามหลวงค่อนข้างกว้างนะครับ ถ้ามีที่จอดรถก็คือดีมากเลย ปกติแล้วผมต้องไปจอดรถที่วัดมหาธาตุหรืออะไรเงี้ย เออ แต่รอบเนี้ยก็คือสามารถจอดรถได้โซนหลังของสนามหลวงเลยนะ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูน้องไกลๆนะ ผมชอบมุมนี้มากเลยนะ มุมเนี้ยสวยจริง ๆแล้วนะ ถ้ามาด้วยตัวเองอ่ะสามารถแบบเห็นมุมนี้เลยนะเออมุมเนี้ยมันจะเห็นแบบวัดพระแก้วแบบพาโนรามาเลยนะเออแล้วก็ตัวสถาปัตยกรรมเขาก็จะอยู่ข้างหน้า เออ คือเห็นชัดมากเลยอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้นะครับ จบบล็อกแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันงานหน้านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาให้ดูกันนะครับ